สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดเกมที่ 28 ประจำเช้าวันอังคารที่ 8 มีนาคมกันหน่อยดีกว่า ก็ปรากฏว่าสเปอร์ครับโชว์ฟอร์มโหดเปิดบ้านถล่มเอเวอร์ตันไป 5-0 ฮะ เกมนี้เจ้าบ้านก็ได้ประตูจากไมเคิลคีนของเอเวอร์ตันทำเข้าประตูเองไปที่เหลือมาจากซอนเฮืองมินแฮร์รี่เคนยิง 2 ประตู แล้วก็อีก 1 ลูกมาจากเซร์คิโอ เรกิลอน นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยสเปอร์ยังอยู่ที่ 7 ฮะแต่ว่าเก็บเพิ่มเป็น 45 คะแนนขึ้นมาทาบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดอันดับ 6 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนเอเวอร์ตันยังอยู่อันดับที่ 17 มี 22 คะแนนเหมือนเดิม แล้วก็ห่างจากโซนตกชั้นคะแนนเดียว ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นโมซาลาห์ที่ซัดไป 19 ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดกลางสัปดาห์ครับเป็นเกมนัดตกค้างคืนวันพฤหัสนี้นอริชจะเปิดบ้านเจอกับเชลซีเซาแธมป์ตันพบนิวคาสเซิลวูฟเจอวัตฟอร์ดแล้วก็ลีดพบกับแอสตันวิลล่า